ราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เราอยู่กันในร้าน SmokeBux นะครับ ซึ่งหลังจากที่ตอนนี้นะครับ เราไม่สามารถเติม Roblox แบบธรรมดาแล้วใช่ไหมคือเราเติม Robux แบบกลุ่มไม่ได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันมีปัญหาทางแบบ ก็คือ Roblox เขาไม่ให้เติมเนี่ยนะครับ คือเขาจะลดปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับผม แล้วในวันนี้ครับคุณผู้ชม ร้านนี้ผมมีวิธีการเติม Robux มาแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ยังเติม Robux ไม่ได้ตอนนี้นะครับ ตอนนี้สามารถเติมได้แล้วครับผม ซึ่งวิธีการเติมนี้ก็จะเป็นแบบเติมแบบ ไอ ดี Pass นะครับคุณผู้ชม นี่เลยก็จะมีราคาต่างๆมากมายเลยนะครับผม ที่เติมก็ง่ายมากๆอย่างอื่นครับ เราต้องใส่ชื่อ Roblox ของเราครับผมอันนี้ อย่างผมก็จะเป็นชื่อของผมนะฮะ นี่เลย แล้วก็รหัสนะครับ อันนี้เป็นรหัส Roblox ของเราเลยครับคุณผู้ชม ให้เรากดเลือกสินค้าเลยนะครับตรงนี้ เนี่ยแต่เราต้องใส่ password ก่อน ซึ่งกูจะไม่ใส่ให้ดูนะครับ นี่ตรงนี้เช็คตารางคิวได้ นี่เลยเห็นไหม มีคนเติมเต็มเลยนะครับ มีทั้ง Robux game pass นี่ครับผมนี่มีคนเติมไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกงรหัสนะฮะ หรือว่าแบบเขาจะเอารหัสเราไปทำอะไรหรือเปล่า โอเค ส่วนวิธีเติมเงินครับผมจะขึ้นให้ดูไปพี่เขาเติมแบบอั่งเปานะครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้อยู่กันในหน้า wallet ของผมนะฮะตอนแรกครับให้เราเลื่อนมาข้างล่าง แล้วก็กดมาที่ส่งซองของขวัญอันนี้เลย แล้วก็ใส่จำนวนคนก่อนนะ อันนี้ให้กำหนดเป็นหนึ่งคนเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เราใส่จำนวนเงินที่จะเติมนะฮะในวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าผมนี่ ไม่ค่อยจะมีเงินสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> ก็ ร้อนร้อนๆไปแล้วครับสิบบาทนะครับ เนื่องจากว่าตังกูค่อนข้างน้อยนะฮะ แล้วก็อันนี้ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ซินเจียยู่อีที่หัวชัยเช่าหนีมา จงกัวเหลินอะไรก็แล้วแต่ โอเคครับผมกดไปเลยแล้วก็กดยืนยันนะฮะ โอเค จากนั้นให้เราคัดลอกลิงก์นี้มาเลยครับคุณผู้ชม โอเคครับผม เอาอันนี้ไปเลย ลิงก์ที่เราอันนี้มา นี่เรียบร้อยครับสิบบาท โคตรง่าย เออ แล้วก็แบบผมอยากรู้นะครับผมว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบระบบแบบไหนมากกว่าระบบแบบการแบบแบบเก่าที่แบบใส่เลขอ้างอิง หรือว่าระบบการแบบอั่งเปาครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมชอบแบบไหนมากกว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบแบบอั่งเปามากกว่าเว้ยเพราะว่าแม่งเติมเร็วมากๆ โคตรของโคตรเร็ว แล้วก็นะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่สามารถแบบเอ้ยกลัวว่าส่งรหัสให้อ่ะ แบบไม่อยากส่งรหัสให้นะครับ เราก็สามารถเข้ามาในเพจได้นะคุณผู้ชมผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ด้วยนะครับ พวกแบบกด gift ใช่ไหมกด gift อ่า game pass ไม่ก็ผลปีศาจนะครับ คือเราสามารถเข้ามาในเพจได้นะครับเอ้ยเรามาซื้อในเพจเลยนะฮะจะจะได้ไม่ต้องให้รหัสไงคุณผู้ชมเผื่อใครแบบไม่ไว้วางใจ เพราะในเพจเนี่ยแอดมินจะส่งเป็นลิงก์ วี ไอ พี ให้นะครับผม แล้วเราก็เข้ามาเอานะครับ แล้วแอดมินเขาก็จะกด gift ให้นั่นเอง นี่ครับสำหรับใครที่จะเติมนะครับผมเขาจะมีเวลาทำการของเขาอยู่นะฮะส่งของในช่วง สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มนะครับ ก็คือถ้าเราเติมทำให้เติมช่วง สิบเอ็ดโมงนะ โอเค สินค้านะครับรอมาห้านาทีถึงหกชั่วโมงครับถ้าตอนไหนเนี่ยมีคิวเยอะๆก็จะนานหน่อยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าอันนี้มันต้องเติมทีละคนนะ แต่ถ้าคิวน้อยก็จะเร็วหน่อยนะครับเราก็มาเช็คตารางคิวตรงนี้เอานี่ เออจริงๆนะคุณผู้ชมผมจะบอกให้ว่าแพ็คนี้เป็นแพ็คที่ คุ้มสุดๆคือแม่ง rate เกือบสิบเว้ยไอ rate เนี่ยแต่มึงต้องกดเติม สองพันหกร้อย เลยนะเว้ย คือมัน rate เกือบสิบไปแต่ ผมก็อยากเติมนะแต่ <laughs> กูไม่มีตังค์อะใครนะครับใจดีก็ donate ให้ผมกันนะครับโอนมาโอนมาให้กู สองพันหกร้อยห้าสิบ กูจะไปเติม สองหมื่น Robux เอามาแบบซื้อของแต่งตัวเท่ๆ limited มาใส่ โอเคพี่ประมาณนี้ครับสำหรับร้านนี้สามารถมาเติมกันได้นะครับซึ่งทำไมผมยังไม่เติมให้ดูตอนนี้เพราะว่ากูไม่มีตังค์ แต่จริงๆผมเคยเติมไปแล้วนะครับโอเคก็มาเติมกันได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ทั้ง เว็บแล้วก็เพจไว้ให้ใต้คลิปครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ